ที่ฝนตก คืนวันที่สามสิบฝนตกเป็นยังไง เช้าทีเนาะตีหนึ่งตีหนึ่งสี่สิบหกมันก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมทุกคน น้องแพะจะมุดมาตรงนี้เนี่ยเขา เขาใส่ลวดหนามเอ๊ะรั้ว แผงเหล็กตรงเนี้ยแต่เอามาแค่วาเดียวไม่พอหรอกทุกคนนะเห็นไหม น้องก็มุดมาจนได้เห็นไหมเนี่ย ลวดเหล็กเอามานิดเดียวเองนุ่น อือฮึ ตรงนู่นแต่มาตรงเนี้ยพังเข้ามาจนได้ เห็นไหม เห็นไหมลวดหนามตรงเนี้ยไม่ใช่ลวดหนามสิตะข่ายดูเอานะมุดมาแล้วค่ะทุกคน มุดมาแล้วโน่น แต่บางส่วน อยู่ฝั่งโน้นแต่บางส่วนมุดมาหาเราแล้ว เมื่อวานนี้ก็ใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์เนาะเมื่อคืนฝนตกลงมาก็โอเคอยู่ อืมนู่นนะไม่โตหรอกทุกท่านค่ะ จะให้ดูเราไม่เหลือนะจะบอกให้ไหนดูต้นกล้วยเราที่สูงขนาดไหน เขาเอาลงมาแทะหมดทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเนอะเรื่องจริงๆเด้อ เขาทำลายขนาดนี้ แต่อันเนี้ยเขาตัดไปนิดเดียวเนาะเนี่ยลวดหนามไอไอ เขาเรียกอะไรเหล็กดัดตรงเนี้ยเอาไปใส่ตรงนู้นอ่ะมันไม่อยู่ทุกครั้งการเนี่ยกล้วยเห็นไหม หน่อกล้วยลงมามันไม่เหลือค่ะทุกคนเนี่ย ไม่เหลือนะ แต่แพนกล้องให้ดูนู่น นู่นค่ะทุกคนนู่นค่ะ นี่ยังมาไม่หมดคอกเดี๋ยวก็มุดออกไปข้างนอกนะ ประมาณนี้ แต่เราก็เพิ่งลุกได้เนาะแต่พวกเราก็ไม่รอดแล้วมั้ง เพิ่งใส่ปุ๋ยไปแล้วนะช่อใหม่แต่ช่อเก่าๆโดนหมดแล้ว เก็บเรียบจะเหลือแล้วเนี่ย <coughs> ยิ่งเป็นภูมิแพ้อีกใกล้ฤดู หนาวเข้ามาเยือนแล้วจะเป็นแบบนี้ เอ้าไปไหนละ เออมุดเข้าทางนี้อีกเหรอ
โอ้กินไปโถจะหมดอ่ะ
โอ้ยมีไหนไปโอ้ย
ไอ้ดีเงา
เจ้าปะนะเอาอย่างมากัดกอมได้เห็นไหม แมนทั้งป่าแล้วหมดอ่ะก็กลวยก็เกยบ่เหลือ เออนี่ไง <laughs> โอ้ยนี่ นี่น้องเขาบ่นแล้ววันนี้ดูดูดูทุกคน ดูเอา มาทำคอกในต้นนั้นเข้ามาแล้วไหว
เนี่ยก็ป่วยเจ้า
วัวหางป่าแล้วหมดอ่ะ
ปลูก
วัวหางป่าแล้วหมดอ่ะมาหนาบ้านหลังบ้านพักบุง
ใจอย่างอี้มันก็บ่ไหวนะปะ
บุกกลมเหลอบุกป่าซื้อมาปลูกเหลอแล้วหมด
ใจเฮาต้องว่าให้มันจ้ะ
ว่าแล้วเนี่ยมันมามาเกิดแล้วเอ๊ะว่าเดียวมันหมดเข้ามาไง
ไม่ใช่แค่ว่าให้อย่างอี้นะมันเดือดร้อนคนอื่นนะ
แมนไปบอกบอก
เปิ้นปูเลมไหมด้วยกะ
กะ
ไหมเบิก
เหมือนกับบ่นไหมที่เราบ่นยังไม่รู้จักจบดูดูน้องเขาก็เดือดโอ้ยแล้วหมดหมดเหลือแล้ว
พอแล้วดูพอแล้วสอ
โอ้ ว้ายอย่างนี้มันเดือดร้อนแท้
มันไม่ใจนะมันจะว่าเฮาเฮาบอกหลายเตือนแล้วนะ
กะ
เออ
แต่ป่าปากนักก็ไม่ได้ไงเพราะว่าป่าอยู่นี่มันอันตรายมั้งเหรอ เนี่ย
อันตรายแล้วเอามาเล่งแล้วเดือดร้อนคนอื่น
แมนป่านะตั้งแต่
ยังพอแล้ว
เดือนธันวาปีแล้วแล้วจะครบปีแล้วโอ้ย
เนี่ยมันน่ะเนี่ย จะเอาป้อเอาขวายจะเอาลูกแต่ใจให้พวกนั้นมานะกล้วยเคยใหญ่ๆนั่นเนี่ย
เออเออป้าจุด
วันน่าจะมีโต๊ะมีตั้งเจ้าก็จะทุ่มมีเนาะ
เออน่าหันตูเข้าเลยเนี่ยเออ
ปลูกผักปลูกไม้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวเจ้าก็ใส่ตอเนี่ยน้องเพิ่นก็ใส่
ในน้องใส่ตอนในแฮม
เออมาแก่นเจ้าซื้อมาใส่
อันอันนั้นให้ใส่
เจ้ากะเจ้าเซ็งสามพันปลายกันนั่น
อ๋อ แมนทั้งป่าเนี่ยทั้งป่าสิงหาปันปลายเนี่ยพอสองตอเนาะตั้งหน้าบ้านน่ะ
ใจอ่ะ
แมนกะเฮาเฮาเฮาก็อนุรักษ์เฮาก็ปลูกไว้เนาะมันกล้วยทั้งป่าจะว่าฮักหมดเลยไหว
เนี่ย
คอมันนะฮักใบบ่เหลือเลย
ไม่ แล้วเขาปลูกยังไว้นะโอ้
ทั้งกระทงทั้งกระสี
เชื่อใครว่าแถวปีโน่เขาโง่บุอีผา
มันยังเป็นยัง
รู้ไหม เก็บกินพริกเจ้าอีปีเออ
อ๋อเขามากินกะ
ยังอ่ะ เออ
อ๋อ
เขาเจียขางอันไหนแมงนี่มากินให้หมดอ่ะ
เออ <laughs> อันนี้มันจะบ่เหลือมันถอนหลากถอนโคนหมดไง
แล้วมันเป็นอันนี้
อุ้ยดูทุกคนค่ะ ไม่เหลือแล้วน้องก็บ่นมันก็สมแล้วโอ้ยโอ้น้องบัน
ใจ
อาบะทัวก็งามงามเนาะ เอาหยังมาใส่มันยังมาฟังงามแต่เก็บเลยก็เดี๋ยวมันก็มุดมามาเฮาดูแลมันไม่ได้ ป้าก็ไล่สดป้าก็ล้างลูกใดนี่นี่
อันนี้มาจากกุไหมนั่นแหละ
แม่น
หัว
ป้าป้าลุกไม่ได้บางทีต้องบางทีเศร้าสีเศร้านี่มาละป้าเป็นเดือนบุญป้าลุกกลมได้ <coughs> โอ้
เกินน้ำไป
เหลือเนี่ยเห็นไหมผลผลิตน้องก็ได้กินแล้วอะ
ขนาดจะมาสองเวลานะ แมลงจะก็มาอ่ะ
กะ
เกินไปอ่ะ
แรงมาปากก็เตียว
เนี่ย มันมากินเนี่ยเหรอเนี่ย
โตมันกินมด มันกินมด
จะทนไหว
ดึงเก้าน้าออก
ว่า ปากมาปากแล้วนะ
ไว้ดึงเก้านี่ออกอันเนี้ยยาจ้างห้องเนี่ยเนี่ยน้ำเนี่ย โอ้เนี่ยฮะน่ะเฮาปลูกเขาก็ได้กินแต่เนี่ย แล้วก็มันมาเบียดเบียนเฮาดำเดี๋ยวนี้นะ
แล้วเขาว่าก็ว่าเขาสูงไม่ใช่ว่าอ่านยามเขามาอยู่บ้านเขาก็ไหวเพราะว่าตีก็ตีเฮาเนาะเออ
แมนแมน อืม แมน เฮามีสิทธิ์ไงแต่
แล้วเขาบ้านเขาคุ้มเข้ามานี่
เออแต่
ถามว่ายังมีขอบมีหกก็คือมันเป็นหน้านี่
มันเป็นหน้าของป่ากันเหรอ
เขา โซนอ่ะ
ไว้แล้วแต่ก่อนป่าก็ล้อมเนาะบัดเดี๋ยวนี้ราคามันแพงแล้วเฮาก็มีเงินเดือนแล้วป่าก็เกษียณแล้วเฮาอีดูแลหมดเพื่อเปิ้นเฮาก็ใจไง ของป่านะจุ๊บ
แต่ก่อนนะมันจะเอาแมงนี่มานะมันจะมีให้เดือดร้อนเก้าพริกเก้ายังอ่ะเดี๋ยวเขาก็ป่วยแล้วไม่ได้กินอ่ะ
แมน ไปได้กินของป่าลงหมดอ่ะจะหาดินจะหำดีอ่ะ โอ้ก็แบบนี้นี่เดือดร้อนโอ้ใบจัดการเนอะป่า
แล้วเดี๋ยวว่าโมอีก็เอาเดี๋ยวสวรรค์เจ้าก็ไปอีสานละ
น้ำท่วมปาก โอ้หมอโอ้โลดลาไปเนี่ยยืนน่ะ
ไปปีกับน้องพอกะ
โอ้ย
พาเขาเขามาเก็บกิน
ก็หาไหน
พา
แม่อะ
เออ
โอ้อันเนอเขามาพี่กะ
เขาก็มาหดน้ำหดหยังในบ้าน
โอ้อันเนอไปยังมันเขาซักเตอป้าไล่สดเนื้อก็เดี๋ยวก็ใบโมะบานเตงก็ไล่ซ้ำรอบอ่ะ เออพี่มาอย่างอี้ล่ำเหรอ
กินของเขาทำให้เขาเดือดร้อนเขาก็ทำเขาก็ตั้งใจเนาะ
อืม อันนี้ข้าวโพดยังข้าวโพดเหนียวข้าวโพดยัง
ไหน
เนี่ยข้าวโพด
ข้าวเหนียวเอาไปกินละ
ข้าวโพดเหนียวอันน่ะ
โถฮะไม่ใช่ว่าถุงสี่บาทนะพี่จะซื้อถุงสี่สิบกันนั่นเนี่ยถึงปีอย่างเงี้ย
เฮ้ย มาเข้ามากิโลกะหรือถุงอย่างไร
อืมซอง สอนมาน้องมันบะมีน้องมันมีโขขาเป็นปลาเหลียวบุกมากิโลสามสิบ
ก็ แสดงว่าออกมาจับจังบ้านเนาะกูเติมแบบเจอกะ
ใจจะมาหอมันตื่นมันโหขันไง
เออ
มันมากินมันพูดตอนได้ยังไง
อ๋ออันนี้กำลังเจอตัวเป็นๆมันนี่กะ
เออเพราะว่าไอ้สอนว่าแล้วมันว่าหมามามันเขาว่าหมามา
อ๋อ
มันมามีมันบอกออกมา
อืม
เนี่ยมันโพสต์เขาพี่ไหนแม่นมดเลย
กูเตอป่าห้องเขานะมาจอยแกว่นนะนะเพราะไปเปิดตู้จอยหลายรอบแล้วมันไหว เราโทรมาหาป้าป้าดูแป้เนอผมกำลังอยู่สันปะตองป้าสิโตป้ามันจะอยู่บ่ได้นะป้าก็มีงานของป้านะอีเนาะ
เอาไปเอาไปเล่นไกลๆ
โอ้ลำเดี๋ยวนี้มันเดือดร้อนมาถึงจังหนอกข้างป่านะเบี้ยต้นบุกซื้อมาน้องอามถามถึงวัน
เออเอาไปเล่นไกลๆเถอะถ้าอย่างอี้นะบานไก่เฮือนเตียงเดือด
อันตอนที่จรันอันนี้เป็นเปิ้นซื้อมาจากจรันเนาะจรันบอกว่าหังจรันมันจะเดือดร้อนเฮานี่
มันเดือดร้อนมันปลูกผักปลูกไม้อันนี้เขาปลูกกู
แมนจรันมันเสาะมันขังไว้นี่
ขนาดนั้นโจว่าไว้เออหนุ่ยใจแท้กะแล้วมันหวานแสดงไว้หน้าของเขาไปกินแล้วเนี่ยไอ้มันเจ๊ขาง
ยัง บ่ยังหมาน
ปะแตงแกนปี
โอ้
ไว้ปลูกกูปีอะ
กะ
ของค้าของไม้หมูนี่ น้ำมันไหลอยู่นี่อะ ลำเดียวนี้น้องมันจะไม่เย็นนะ
ปี น้องยัง
ต้น
อ๋อต้นนั่นละกะปิกมาละกะ
เดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
อ๋อ เฮ้ยต้นนี้ต้นเทศบาลน่ะ
ต้นไม่ทันนะครับรถนายก
เออลำเดียวเราออกแล้วกะออก
ยัง
มัน
ไม่ออกจะได้ไม่ไม่เย็นหน้าเนี่ยหน้าโดนเดียวกันเย็นหน้าเขาโดน
อ๋อ เออเฮ้
โอ้มันขอไทยหมดเลยล่ะ
อะไรโอ้นี่เขาจะทำปีนี้น้ำดีเนาะ
เขาเห็นหน้าดองกะ
อ๋อปีนี้โอก็จะทำตั้งนานอะ
ก็เดี๋ยวพอแล้วไม่กินเข่าไปแท้กะ
แมนโอ้สกุลโอ้นะโอ้คำมาโอ้ก็ว่าปิดละปิดละโอ้จึงหือปิดบ่ยังอีเนาะ โอ้ยังล่ำเลย จึงหือปิดยังว่ามีกระเบื้องอันเก่าก็เอามาอิงตัวนี้มันก็รอดแต่หาจึงเฮามาดูแลมันไหวนะไหวมันก็มุดนะโหโดดมันก็มุดออกมานะจึงเฮา
ก็บอกของเขาซื้อไฟฟ้านั่นน่ะใส่สายไฟฟ้าน่ะแวดอ่ะ
มา ก็แม่เปิ้นใส่แล้วล่ะน่ะ
ใส่ตั้งป่าด้วยกะมันต้องใส่ทุกด้านน่ะ
ก็เปิ้นมาใส่นี่แน่เปิ้นล้อมแล้วแหละล้อมกับเก้าลำไยน่ะ
ก็นั่นแหละของเปิ้นใส่กะถ้าเปิ้นใส่มันไหวนะ
โอ้ เออสุดแล้วแต่ด้วยเว้ย
บอกว่าสุดแล้วแต่ป่าบอกเลย
เออป้าบอกไปแล้ว
อันเขาจะไหมนะอีกอะถ้าไปกินเขากินหน้าเขาเขาไหมเลยแหละ
เออบอกแล้วว่าของโอมไปแล้วบอกแล้วทุกสิ่งทุกอย่างรายงานไปแล้ว
ต้องว่ากำโอ้อะเดี๋ยวเขาก็จะไหมเหมือนกันน่ะมากินหน้ามาเขา
เออ เอาเลย
จะมาจะมีซีฟู้ด
ไว้ไม่ต้องเออต้องนั้นเลยจัดการไปเลยแล้วพอจะได้หูว่าเอาความเดือดร้อน
เออเจ้าเจ้าพี่ข้านมีเรื่องจะว่าแต่เอีย
เออ ก็ป้าก็
เจ้าผมแค่คนอยู่บ้าน
อืม
ยังป่าหูนะเจ้าเจ้าคนแรงน้ำใจ
อืม
มันหลายเตอแล้วเฮาว่ายังมีหน้าเทงเฮาอยู่
แม่น อืมแต่ตั้งหลังปูนมันเหมือน่ะตั้งหลังปูนเพราะว่าตั้งหลังป่าเกิดไปอย่างดีแล้วก็อ้างก็ก้มเก้ากล้วยที่ปูนันเรียบร้อย
ไป ก็ว่ามันมีอย่างกินก่อ ที่มันมีอย่างกินมันยังมา
แมน ก็มาตึกบางไงบานป่าไงแต่ตั้งหลังมันออกไปเรามีโหโนติป่าล้อมไปสมัยก่อนนะเออมันก็ยังจะกันได้ไง
ก็พูดอย่างเงี้ย
เออโอ้ก็ตึงบูโอ้ก็ตึงเดือดร้อนแต่เบิร์น
ว่า ว่าซื่อๆก็ว่าเงาอะยังให้หน่อยอ่ะ
อืมเงาเสือเด้อ
มันก็ว่าเงาก็ว่ารัก
อืม
เปิ้นเนี่ยเปิ้นก็หวังได้กิน
แมน
เออเปิ้นจะได้กินมามากินทั้งเปิ้นเนี่ย
อืม
แล้วที่โต๊ะเลยเนี่ยเอี้ยค่ะเปิ้นขาทั้งโต๊ะสักโต๊ะโต๊ะจะโคตรก่อน
เปิ้นอุ่มไปเนาะโตก็ยังว่าเออหลักของเปิ้นอีเนาะหลักของเปิ้นไปอีเนาะโตเก่ายำคำนึงว่าใจใจอะใจเปิ้นใจโตอะมันเขาเกิดไง อู้อันนั้นใบงามบ่เหรอใบดำคิ้วเหรอ ดำดำขนาด
แล้วไม่กินนี่ไปเหลือดำอ่ะปากก็
แน่ๆนะ ก็ใบมันอะใบมันงามไงเนี่ย โอ้ถ้าแมงนั้นออกมาเบลอแล้ว
ก็ได้แม่มดอะไรนี่ห้อย
อันอันนี้อันนี้แต่ว่ามันกินหรือยังแต่ว่ามันกินหรือยังเนี่ย
ยังว่ามันกินบ่โหมันยังมา
ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยก็ข้าวโพดแล้วมันมาออกมากินมาได้ กินวันนี้เขากินมาแล้ว
ห้องจะมาหัน แต่สอนมาเก็บอันฟักไป
เอาเหรอ เราถามสอนแล้วมันกินวันใดอุ้ยก็จะมาแล้วแหละแล้วแลดหมด
เดี๋ยวอันนั้นแน่นอนอันนั้น ถ่ายพวกมาถอดเติมเจอนี่แน่นอนอันนี้
เออก็แม่นกับอันนี้นึงแม่นอ่ะมันริมกินหมดอ่ะอ่ะ
เมนมดมันหลอกมาหนีมดอะมันกินยังไงไหม
มันตะเกียกตะกายขึ้นนะ
หรืออูเลย
อ่ะอันนี้แม่นละอันนี้ลีลักฐานแม่นละ
อูนั่นแหละที่คือ
เออ
แค่ใครว่าหาโศกนะแค่ซื้อป้อของเกิดตอนนั้น
เออ แมนถ้าเฮาเยอะเฮาถ้าเฮาถูกนะโอ้ หน่อยไปอยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นะ ซื้อเปาะมาแฮม
ตัวน้อยใจ
อันนี้อันนี้เปิ้นบาดเจ็บบา
ใจเปิ้นเปิ้นคือวางเฮามีกาก่อของแต่อีอ่ะ
เออ
เออแล้วกว่ามันจะหน่วยมามันกี่เดิน
คือคือเรื่องของเรื่องนะเปิ้นอาศัยว่าซื้อมาเอามาดูแลสวนเปิ้นแต่มันสร้างความเดือดร้อนคนข้างเคียงเปิ้นบ่กึดไง แต่วันนั้นนะบ่ขอบคุณน้ำยาป่านี่แล้วหมดไว้เฮ้ยนอนให้ในในเตาไฟบุญตอนที่เปิ้นมาใหม่ๆนะนะตอนที่มันบัดชิ้นตอนนั้นยังมีโรงเรือนเตอ เออตอนนั้นมีโรงเรือนแต่นอนในบ้านป่าลูกมาเจ้าบาบาสองพ่อเมียน่ะมาอุ่มไปห้องว่าพ่อป่าไม่ได้รับ หมาครบแล้วหมดตัวน้อยน่ะนะป่าถึงเดือดร้อนแต่เมื่อท่านบ้านแล้วแล้วละที่เปิ้นมามาเอามาเลี้ยงน่ะแต่เปิ้นก็นึกคิดว่าเปิ้นจะจะแก้ไขปัญหาของเฮาแต่ที่ไหนได้มันใจไง
ไปทางใดก็ไป
อืม
ตัวน้ำเบอร์ยาหยอกนี่อีก
ก็ละอ่อนมาละอ่อนดู
กระเป๋ายามดหมดหมูนี่นะเซ็ต
ละอ่อนจนว่าแปลงล้านเสริมสวยแล้วอ่ะบ่น้องนั้นอุ่มอ่ะป่าตึงโอเนาะตอนนั้นเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าโอ้กระตาก็ว่าโอ้ยเข้าใจละ แปะออกมากินเข่าหมดเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนี้มันอยู่บ้านแล้วนี่กะ
แปะ ใคร
นี่เลย
เออก็ก็เฮ็ด เจ้าของโกดังเนี่ยกะ แต่เพิ่นก็มานะไว้เฮ้ยขอบคุณป่าสักกามที่ป่าไม่ได้รับได้นอนที่ว่ามันไหลตีติ่งตึงๆน่ะนะ แต่ที่ว่าป้าขอบคุณหลายๆเนี่ยเปิ้นบ่าเปิ้นบ่ใส่ใจเฮาเลยเปิ้นเป็นคนกอสะเลมนี่ กอสะเลมสูงนี่ มันปะตึงปะมอกนี่ อูยอกอย่างเฮา
ใจนะ
อืม
เออมันก็มา
ก็ลูกน้องเปิ้นอ่ะกินหน่อป่าเป็นทางบี้ทางบี้เปิ้นขอบคุณเราป่าแบ่งไปปลูกหั่นล่ะ ฮะ ปลูกข้างบนในหั่นเอาเหือนกี้กับอัน กี้กับสานะไปปลูกกันเนาะ ปลูกก็จะว่าเติบโตในหั่นน่ะฮะเปิ้นขอบคุณเฮาบื้อคุณลอยมันจะหันโหไห้หันโหคุณจุกคุณอยาก อันนี้ก็เป็นเลิงของคุณลอยละ เปิ้นมีน้ำใจไง เกินไปอันนี้เกินไป
ทีเดียวก็หมดอ่ะ หันลอยแล้วปวดไป
ลากเขาไปเหี่ยว มันจะมีให้ลากเขาไปเหี่ยวสักคนละเปิ้นใจเปิ้นใจโตไง
คนรวยจะเป็นแบบนี้หมดหรือเปล่าไม่รู้
แมน
รวยเขาไม่ได้ใส่ใจใครหรอกเขาเอาใจตนเป็นใหญ่เขาเห็นเรื่องของคนจนเป็นเรื่องธรรมดา
แมน
เขาไม่ได้ใส่ใจว่าเออใจเขาใจเราประมาณเนี้ยเขามองผ่านไปแค่นี้เอง
เขาก็เขาก็ไปเบียดเบียนให้เนาะ
แม่นจะเพอเริ่มซ้ำไหนให้แม่เก็บกินกินเติบจะกินืบานอย่างนี้
อ ม อืมเดี๋ยวป่าส้มตำจะป่ามาเก็บเอาสักฟักสองฟัก
ส้มตำบ่อยขออนุญาตน้องไว้ก่อนเนาะเราไม่ได้ขโมยหรอกแต่เขาเราขออนุญาต
กามโกเตสเมียป่าปลูกก็ได้ไว้กามโกเตสมีป่ามาจี้นี่ได้ดินป่าปิ้นแลทานนะมา นั้นลบมันเอาแลมาหือมาถุมไงแลขาวๆมันแบบอยู่ มันเก็บกักแลทาดแบบอยู่ แล้วก็ดินเหนียวปีสีเอามาเหือดินเหนียวเวลาหาหน้าฝุ่นมานะ เกือบอกนี่นะคำจากมือผมออก ข้อมาอีนี่ปลาล่ำปลาเหลือมันเดือดร้อนอย่างอีนี่มันก็บ่โอเค
คนเรื่องจริงนะน้องเขาโวยวายผักสวนครัวเขาไม่เหลือค่ะตอนนี้เขาจะเอาจริงแล้วนะเขาจะจัดการเขาบอกว่า มันเป็นสิทธิ์ของเราเป็นพี่ของเรานะเขาปล่อยให้แพะมาลุกล้ำพื้นที่ของเขาเขาบอกงี้เนาะเขาก็ไม่เป็นคนใจดีเหมือนเราเราก็หยวนให้หยวนให้เกือบจะหนึ่งปีแต่น้องเขามาเจอตรงนี้ น้องก็ยอมรับไม่ได้เขาก็จะจัดการประมาณเนี้ยแต่ตอนเนี้ย อ่าพนักงานเข้ามาเราก็รายงานไปแล้วเนาะน้องๆเขาก็มาดูบ้านเราแต่เราไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะนะ ก็ ให้เป็นอุทาหรณ์แค่นี้แหละฝากไว้แค่นี้เด้อน้องเขาไม่เหมือนเราเด้อจะบอกให้เขาเอาจริงพูดจริงทำจริงนะ ก็มีอะไรเราก็โยนให้เขานะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ฝากไว้เด้อทุกคนค่ะดูว่าเอ่อต่อไปจะเป็นอะไรนะฝากไว้แค่นี้เด้อคลิปนี้ก็ มันเดือดร้อนจริงๆเนาะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีค่ะทุกคนเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใช่กดไลค์ใช่กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ สิบห้านาทียี่สิบวินาทีบ๊ายบายไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ